สัมมา สัมพุท อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิน หีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตริโออาหุนโยปา โยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย ตรังปุญญังเกตโลภะหุงสหัสสมปิติปิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิต มลสเสหมาลังทานาวิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยจิตสาภาราติโภลังปนาลวปมาปมัตตยังขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิลากิริงกัจวลัง ตะโกตังทาวัคคิกากมัสนีวสุตารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิหุกิตถาคมติอันทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทิปิสังฆมโน มุนินโทตันเตชะเส นารานิจังวิหายมติจักวาลเกโตวานา ปิตมนังอธิอันทโภตังปัญญาปฏิ ทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัน ชยมังคลานิ โทปนันทพุทธคัง ทัน ติงโกเต พระพุทธเกนะตปาปยัน อิโทปเทสวิธินา เตชะสา วตุเตชยมังคลานิ คาหทิทิภุชเกนะสุขันธหัตตังพระมัง ทิชุติเมธิภกาพิธานังญาณา นวิธินาชิตวาโมนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิตาปิโกตชยมัง ตคาถาโยวาจโนทิ สรเตมตังทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโม สุขังอธิกะยนโรมหาการุณิโกนาโถหิตายะปะ นินัง
ถ้าท่าน บอกว่าได้รับกฐินแล้วก็ไม่ต้อง ครับขอเชิญทุกท่านนะครับนำอาหารนะครับถวายพระคุณเจ้าแล้วก็ ประเคนอาหารในถาดนะครับ แด่พระคุณเจ้านะครับทุกรูปเลยนะครับ
เป็น ไม่หวานนะคะไม่หวานนะคะ หวานไม่ไม่ได้เอา มีผลไม้รวม
หาน้ำด้วย ดังนั้น จึงขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา แล้วกำหนดจดจำให้แม่นยำ แล้วนำไปปฏิบัติด้วย โดยทำตนให้เหมือนกับต้นไม้อันดีพร้อมที่จะรับน้ำรับปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาฉันนั้น พระธรรมเทศนาที่จะได้นำมาแสดงในโอกาสนี้มีชื่อเรื่องว่า พุทธธรรมมีคุณค่าล้ำเลิศ ดังพุทธสุภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อเทศนาในเบื้องต้นว่า ยะถาปิรุจิรังบุปผัง เป็นต้นแปลความว่า ดอกไม้งามมีสีและกลิ่น ให้ประโยชน์แก่ผู้นำมา ฉันใด วาจาสุภาษิตคือพระพุทธพจน์ย่อมมีผล แก่ผู้ทำดีฉันนั้น ตัดคุณค่าของพระพุทธธรรมคำสอนของพระองค์ว่า จะมีเฉพาะแก่ผู้สนใจศึกษาและนำมาปฏิบัติเท่านั้น เช่นดอกไม้หอม จะมีประโยชน์เฉพาะแก่ผู้นำไปตกแต่งเท่านั้น อุบาสกผู้มีคุณบัติพิเศษคือเป็นผู้แตกฉานและทรงจำในพระไตรปิฎกและสำเร็จเป็นอริยบุคคลชั้นอนาคามี สำหรับพระอนาคามีนั้น จะเป็นผู้รักษาศีลอุโบสถ คือรักษาศีลแปดประจำเพราะมีจิตปราศจากความกำหนัดยินดีในกามคุณและถือการบริโภคอาหารหนเดียวก่อนเที่ยงวันเป็นต้น พุทธเจ้าตรัสว่าพระไว้ จะไม่มีผลแก่ผู้ไม่ตั้งใจ ฟังโดยเคารพ ไม่รับเอาไป ไม่ท่องมนต์ไม่แสดงธรรม เหมือนดอกไม้ มีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นหอมก็ไม่มีประโยชน์แก่ผู้ประดับ แต่พระธรรมนั้นจะมีผลอานิสงส์มากแก่ผู้ที่ตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียนโดยเคารพและนำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เปรียบเหมือนดอกไม้ ที่มีสีสวยและมีกลิ่นหอมย่อมมีประโยชน์แก่ผู้นำไปประดับร่างกาย พระพุทธเจ้าได้ตรัส พระคาถาว่ายะถาปิรุจิรังบุปผังเป็นต้น ดังที่มีคำแปลที่อาตมาได้แปลให้ญาติโยมได้ฟังในตอนต้นแล้ว การที่ท่านทั้งหลายได้สดับเรื่องราวางๆที่ได้แสดงมานั้น อาตมาใคร่ขอสรุปพระโอวาทของพระพุทธเจ้าในพระคาถานี้ สรุปเพื่อเป็นข้อปฏิบัติสำหรับสาธุชนดังนี้ ประการที่หนึ่ง พุทธธรรมมีคุณค่าแก่ผู้นำไปศึกษาและปฏิบัติ หมายความว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่มาก เพราะพระองค์ทรงสอนศาสนาถึง สี่สิบห้า ปี คำสอนของพระองค์จึงมีถึง แปดหมื่นสี่พัน ข้อ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีความสมบูรณ์เช่นนี้ จะมีประโยชน์ ก็ต่อเมื่อผู้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ คือนำไปศึกษาเล่าเรียนและนำไปปฏิบัติ เหมือนดอกไม้ที่มีสีสวยและมีกลิ่นหอม เช่นดอกลั่นทม ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ เป็นต้น จะมีประโยชน์ก็เมื่อมีคนนำไปประดับตกแต่งร่างกายให้งดงาม หากไม่มีใครนำไปประดับตกแต่ง ดอกไม้สีสวยกลิ่นหอมนั้น ก็จะร่วงโรยทิ้งอยู่เปล่าประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์แก่ใคร หนังสือพระธรรมปิฎกพระไตรปิฎกรูปไว้อย่างสมบูรณ์ก็เช่นกัน หากไม่มีคนเปิดอ่านและไม่นำเอาไปเป็นข้อปฏิบัติ หนังสือพระไตรปิฎกก็ไร้ค่า ประการที่สอง พุทธธรรมย่อมไร้ค่า หากไม่มีผู้นำไปศึกษาและปฏิบัติ หมายความว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นแม้จะมีมาก แต่ถ้าไม่มีคนสนใจนำหนังสือพระไตรปิฎกไปอ่าน และไม่นำหลักธรรมไปปฏิบัติแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็จะไม่มีประโยชน์อย่างใดเลย เปรียบเหมือนกับดอกไม้ แม้จะมีสีสวยอย่างไร แต่ถ้าไร้กลิ่นหอม ก็ไม่มีใครอยากนำไปประดับตกแต่ง เช่นดอกกนิกา ดอกทานตะวัน ดอกบานไม่รู้โรย เป็นต้น แม้ดอกไม้เหล่านี้จะมีสีสวยงามมาก แต่ก็ไม่มีกลิ่นหอม จึงไม่มีใครนิยมนำไปประดับตกแต่งร่างกาย เปรียบเหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้เป็นคำสอนที่ประเสริฐ งดงามเพียงใด หากไม่มีผู้ นำไปปฏิบัติก็มิได้ให้กลิ่นไอแห่งความดี แก่บุคคลเลยเหมือนกับดอกไม้ ที่ไร้กลิ่นคำสอนที่ดีนั้น ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เหมือนของไร้คุณค่าไป ชนทั้งหลาย จึงนับว่าเป็นผู้มีบุญมาก ที่ได้เกิดมาในผืนแผ่นดินไทยซึ่งมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักของชาติ มีคำสอนทางพุทธศาสนาเผยแผ่มากมายทั้งทางหนังสือและทางพระสงฆ์อบรมสั่งสอน จึงควรศึกษา ความรู้จากคำสอนพระพุทธศาสนา แล้วนำมาปฏิบัติเพื่ออบรมตนให้เป็นคนดี เหมือนเรามีดอกไม้งามและมีกลิ่นหอมก็นำมาประดับตกแต่งร่างกายให้สวยงามถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้ เราก็จะไม่ได้รับคุณค่าของพระพุทธศาสนา ฉันนั้น วิหารแก้ว พระพุทธสุวรรณปฏิมากรพระอุโบสถวัดคูบอน หลวงพ่อใหญ่พระสังฆจาย พระสงฆ์คณะวัดคูบอนทั้งอดีตและปัจจุบันที่ปฏิบัติชอบแล้วขอเป็นตบะเดชะขออำนาจบุญกุศลที่ท่านสาธุชนได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงเป็นพลานุภาพปราบปรามป้องกันสัพพยันตรายขอให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ยิ่งยิ่งขึ้นไป และสมบูรณ์พูนผล ในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ทุกคนทุกท่าน ทุกประการเทอญ
สา
แสดงพระธรรมเทศนาก็เป็นเวลาอันพอสมควรแล้วจึงขอยุติลงคงไว้ เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ เจริญพระพุทธมนต์ นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา นี่คือธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะช่วยชำระ ชะล้างความร้อนรนความรุ่มร้อนในจิตใจของเราได้ จิตใจก็จะสงบแล้วก็เย็นลงด้วยพระธรรมคำสอน ก็ทำให้เรามีปัญญา สามารถที่จะคิด แก้ไขปัญหาที่กำลังจะเกิดหรือกำลังจะมีหรือขณะที่นี้กำลังมีอยู่ก็ตาม มีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาได้ทุกอย่าง เพราะพระธรรม จะมีคำกล่าวว่าธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติไม่ตกไปสู่ในทางที่ชั่ว นะสามประการที่มีอยู่ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระปัญญาคุณพระองค์ทรงฉลาดพูดทุกวันพระ ล่วงสามัญมนุษย์ไม่มีผู้ใดจะเทียมถึง ความฉลาดของพระองค์แม้แต่เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ก็ยังต้อง ลงมาให้พระองค์นั้นเทวดา ก็นับถือ ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ จึงมีคำกล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นศาสดา เป็นครูบาอาจารย์เป็นครูอาจารย์ของมนุษย์และเทวดา นะ พระบริสุทธิ์ที่คุณคือพระหทัยของพระองค์ ในจิตใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลส เครื่องเศร้าหมอง ด้วยประการทั้งปวง นี้จึง สิ่งที่พระองค์ตรัสออกมา จึงมีคุณค่า และทรงไว้ ซึ่งประโยชน์แก่มนุษยชาติ พระเมตตาพระมหากรุณาพระเมตตาคุณ พระองค์ทรงมีเมตตาต่อผู้อื่นต่อสรรพสัตว์อื่น ยอมเสียสละประโยชน์สุขของพระองค์เพื่อสำเร็จประโยชน์แก่ผู้อื่น พระธรรม พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสออกมา ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติไม่ตกไปสู่ในทางที่ชั่วท่านได้ฟังแล้วว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีความยิ่งใหญ่ เมื่อเรามีความเข้าใจแล้วเราก็จะต้องพากันมาช่วยกัน รักษาประคับประคองไว้ดูแล นะเสียสละความสุขส่วนตัวส่วน ตัวบ้างสักระยะหนึ่งมีการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาไว้ นะช่วยกันสาธยายรักษาไว้ นะซึ่งพระธรรม คำสอนจะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและลูกหลานในการข้างหน้า ถ้าชาติใดก็ตามขาดแล้วซึ่งธรรม ชาตินั้นจะหาความสุขหาได้ยากสังคมมีความสุขความเจริญได้ยากเพราะสังคมนั้นจะวุ่นวายและสับสนไปหมดเพราะคนในสังคมขาดแล้วซึ่งธรรมะ ธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงดูแลให้จิตใจของมนุษย์นั้นมีความสงบมีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันนี่คือลักษณะธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่แต่เฉพาะเราท่านทั้งหลายเท่านั้น ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังแผ่ไพศาลถึงพระมหากษัตริย์ถึงจักรพรรดิผู้ครอบครองห้วง ฟ้าอะไรแผ่นดินทั้งหลายก็ยังต้องนำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในการบริหารจัดการประเทศเรียกทศพิธราชธรรม ธรรมที่พระมหากษัตริย์นั้นใช้ในการปกครองดูแล เหล่าพสกนิกรไม่ใช่เฉพาะในการปัจจุบันเท่านั้นแม้ในการอดีตที่ผ่านมาแล้วครั้งที่พระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ก็ตามอยู่ณที่ใด เหล่ากษัตริย์เหล่านั้นจะพากันไปเฝ้าไปทูลถามให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงพยากรณ์และแก้ปัญหา นี่คือความยิ่งใหญ่ของธรรม ที่พระองค์ทรงแสดงไว้คู่กับโลกนี้ไม่จำกัดด้วยกาลเวลาเป็นสากลตลอด หมู่สัตว์เหล่าใดก็ตามนำไปประพฤติปฏิบัติ ย่อมเห็นผลไปเอง ในท้ายที่สุดก็ขออนุโมทนานะโยมวันนี้เป็นวันพระอุโบสถขออนุโมทนาสาธุการกับท่านผู้มีจิตใจอันประเสริฐ ท่านผู้มีจิตใจอันสูงส่ง ท่านผู้ที่มีศีลอันงดงามทุกท่านทุกคนที่มาให้ข้าวให้น้ำให้ทรัพย์ปัจจัยให้กำลังใจในการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์วัดคูบอนให้ความเมตตาให้ความสงเคราะห์ให้ความปรารถนาด้วยดีตลอดมาเสมอมาทำบันไดพรอันใดอันประเสริฐที่พระอริยะทั้งหลายได้ได้กระทำไว้ดีแล้วขอมารวมเป็นตบะเตชะพลวะปัจจัยหนุนนำให้ท่านพุทธบริษัทสาธุชนคนดีทั้งหลายที่มาสโมสรกันอยู่ณที่นี้ทุกท่านทุกคนมีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมไม่เกินกว่าวิสัยสามัญมนุษย์อย่างเราจะพึงมีพึงได้ขอความปรารถนาที่ตั้งไว้ดีแล้วสมดังมโนปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
ต่อไปุคุณโยมตั้งใจกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพ วันนารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติ ยุวันโนสุขัง อายัญโก ทักขินาเอนาสัง มิสุปฏิทิตาทีคราตังอิตายา นโสอุปปาติธัมโมจายัง สิโตเปตานโปชาจกตาอุลาลา ยะภิโกธัมมนุปตินังโตเม ปุญญาปัสตังอนาคการรัตนัตยานุกา นรัตนัตยเตชะสาธุ โสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายา สโตชยสิทธิธนังลาภังโส
ติภายัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง จยสวาสตวัสสาจะอายุจะเจียวสิทธิ ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต
สาธุ